สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Traveler Rest ในร้านยืนยองยองซอยกันอีกรอบหนึ่งแล้วนี่ครับผมนะวันนี้นะครับเราจะต้องมีการปลูกพืชกันแน่นอนครับ เพราะว่าเราได้พลั่วทองแดงมาแล้วนะ เดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยนะครับ ว่าเราจะปลูกอะไรได้บ้างในเจียอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเคก่อนอื่นนะครับ เราจะต้องมาเก็บของที่เราทำไว้เมื่อคืนก่อนนี่ เก็บมาให้หมดเลย แล้วเราก็มีเบียร์มาอีกถังหนึ่งด้วยว้าว สุดติดกระดิ่งแมวจริงๆอะนะ ตอนนี้วัตถุดิบไม่เพียงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวกันมันขาดอะไรบ้างนะ มอลเราขาดข้าวแล้วนะครับ ข้าวเราหมดแล้วนะ นี่นะครับบาข้าวบาเล่ก็ไม่มีข้าวแล้วนะครับ ไม่มีวัตถุดิบในการทำอะไรเลยนะครับตอนนี้โอ้ my god เราต้องไปหาข้าวบาเล่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปปลูกต้นไม้กันดีกว่า ใช่ไหมไลเกอร์สวัสดีจ้าไลเกอร์ โอเคครับมาแล้วเราจะใช้ พื้นที่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ ในการปลูกดีไหม ใช้ได้ง่าย ๆนะครับ นี่เราจะขุดปลูกตรง เราต้องเคลียร์ไอ้ต้นหญ้าก่อนนะครับ ไอ้ต้นหญ้าพวกนี้มันแบบเกะกะเหลือเกินเนี่ย ปลูกข้างบ้านนี่แหละให้มันสวยงามนะ คนแบบผ่านไปผ่านมาครับเขาจะได้แบบว่า ชื่นชม ความสวยงามของร้านเรา ปลูกเองทำเองครับผมออร์แกนิกมากๆไหนลองซิเรามาปลูก บริเวณตรงนี้ครับขุดดินเลย ว่าแต่แล้วเรา จะปลูกยังไงอ่ะ กด F ลบกด F ปลูก อ่ะงงเดี๋ยวก่อนนะ ผมต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์มาก่อนหรือเปล่าครับ นี่ครับเมล็ดนะ นี่ครับข้าวบาเล่เมล็ดข้าวบาเล่นะครับ เมล็ดข้าวสาลีนะครับ นี่เมล็ดฮอป ทั้งขมและหอม เฮ้ยผมเน้นขายเบียร์ดีไหมเนี่ย ซื้อมาดีกว่าครับ ซื้อเมล็ดฮอป ซื้อมาเลยเมล็ดฮอป ซื้อได้อีกไหมเนี่ยเราใส่ เดี๋ยวนะผมสามารถที่จะ กดซื้อหลายๆอันยังไงอะใส่ตะกร้าอ๋อนี่ไงครับ กดซื้อรัวๆได้นะ เอามาสัก5อันเมื่อกี้เราซื้อไป อันหนึ่งนะครับก็ซื้อไปอีก5อันนะแล้วผมเอาข้าวบาเล่นะครับข้าวบาเล่เอาข้าวบาเล่มาสัก20ได้ไหม ตังเรามีหรือเปล่าวะ ไม่น่าพอครับ 20ได้ไหม20ได้อยู่นะครับ ซื้อเลย โอเค แล้วก็รอของมาส่งครับ ระหว่างนั้นเราก็ทำการตัดไม้นะครับ เพื่อ <laughs> ทำฟืนนะทำโอ้โหมันใช้เยอะมากเลยนะครับ ทำฟืนไว้เลยนะครับ เยอะๆ ผมอยากจ้างนักเลงมาคุ <laughs> มบาร์เราใช่ไหม จ้างนักเลงนะครับ มาทำให้พวกนั้นแบบสงบอ่ะลูกค้าเราชอบแบบ มีปัญหานะครับ เดี๋ยวนี้มันมีแบบระบบ ลูกค้าที่มันเป็นตัวปัญหาแล้วด้วยนะ โอ้ ยากเลยนะครับ เราไม่อยากเคลียร์ลูกค้าเลยนะครับ จ้างการ์ดมาเคลียร์ซะเลย แต่ก็ต้องรอร้านเราเป็นเลเวล6ก่อนนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งเลเวล2เองอะจะไปเคลียร์ลูกค้าได้ยังไงเนี่ย เอาปฏิทินมาแปะร้านก่อนครับ นี่แปะไว้ด้านบนนี้เลยนะ แล้วเขาบอกว่าให้เราทำ quest นะครับ ซึ่ง quest ที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือ quest เคลียร์หน้าดิน10หน้านะ เราเพิ่งทำไปแค่5เองครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป ทำเพิ่มดีกว่านะครับ เคลียร์หน้าดินนะผม ปรับหน้าดินใหม่ เฮ้ยมันโอ้โหมันทำแบบ ชิดๆกันได้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยนี่เคลียร์หน้าดินได้หมดเลยครับ โอ้ได้มาแล้วครับเป็นเคียวและพั่วคืออะไรอ๋อไม่ใช่ ตอนนี้ดินไม่มีหญ้าแล้วนะครับ ถึงเวลาการพรวนดินครับ โอเคอ๋อมันเป็นจอบนะ จอบพรวนดินนะครับ เราต้องเอาอันนี้เคลียร์ดินก่อนนะเฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวผมเคลียร์ดินแป๊บนึงก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยนะครับคำสั่งซื้อมาแล้วนะครับจัดส่งเรียบร้อยครับผม นี่เลยเก็บมา2อัน ผมต้องเอาไว้ในนี้หรือเปล่า นี่ครับผมเป็น ข้าวเมล็ดฮอปกับข้าวบาเล่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการใช้จอบ ในการพรวนดินครับ โอ้ อย่างนี้ได้ไหม ได้ด้วยครับ ชืบ ชืบเอ้ยผมว่าพรวนนี้ดีกว่านะ ชืบไปเรื่อยๆครับ พรวนดินแป๊บ โอ้ยพรวนดินเสร็จครับ ได้มาเลยเป็นเมล็ดข้าวโพดกับเมล็ดข้าวบาเล่ครับ โอ้โห ไม่น่าซื้อเลยนะ <laughs> ไม่น่าซื้อเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ซื้อมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวปลูกไปให้หมดอะปลูกทุกอย่างอะ ไม่รู้ว่ามันต้องใช้น้ำด้วยหรือเปล่านะครับ ผมลองพรวนดินไปก่อนแล้วกัน เย่นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองกด ผมเอาเทียนออกก่อนนะครับ เอาเทียน มาเก็บ แล้วก็มันจะมีเมล็ดข้าวโพดเพิ่มมานะ นี่เลย เสร็จปุ๊บเราต้องทำยังไงครับ เอาเมล็ดข้าวโพดก่อนไหม กดอะไรอ่ะ กด F ในการปลูกนะครับ พืชเหล่านี้จะเติบโตเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ โดยพวกมันมีระยะเวลาในการเติบโตอยู่ด้วยกันทั้งหมด3ระยะนะครับ เมื่อโตเต็มที่ให้เก็บเกี่ยวเนี่ยเพื่อ เก็บเกี่ยวด้วยเคียวของคุณนะ โอเค ปลูกครับเป็น ข้าวโพดครับ โอ้ปลูกข้าวโพดมาแล้ว แล้วก็ปลูก hop โอเคครับนี่ hop ต้น hop นะครับ เอาไว้ทำเบียร์นะต้นนี้ โอเค ต่อมาเป็นเมล็ดข้าวสาลีครับ ปลูกไปเลยครับ เฮ้ย มันไม่ต้องใช้น้ำหรอ ดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องใช้น้ำครับ ปลูกไปเลยครับ ต้นข้าว ขาดอีก9ช่องเดี๋ยวผมขุดก่อนแล้วกันนะ โอเคครับ วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ไหนดูนี่ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับ ปลูก10เมล็ดพันธุ์แล้วก็ทำการเก็บเกี่ยวเมื่อพร้อมนะครับ จะได้เครื่องบดมานะ ก็ต้องรอมันเติบโตก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ เก็บเกี่ยวไปมา <laughs> ก็ปลูกพืชไปมานะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ3โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดร้านกันดีกว่านะ ว่าตอนนี้เรามีเบียร์แล้วก็มีข้าวพร้อมเลยนะครับ เราเก็บเบียร์ไว้ในตัวสัก2แก้วได้ไหม4แก้วไป โอเคครับ ขายข้าว ข้าได้ยินมาว่าเจ้าของ ร้านที่นี่เป็นพวกบ้าลัทธิ ไม่ใช่ซะหน่อย เจ้าบ้าเอ้ย มาว่าฉันบ้าลัทธิได้ยังไงนะ นี่นะครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆเลย เกมนี้เขาเก็บรายละเอียดใช้ได้เหมือนกันนะครับ มันมีแบบลูกค้าบางคนที่มาถึงก็นั่งก่อนนะครับ แบบไม่ได้เดินมาสั่งก่อนแบบเดินมานั่งก่อน แล้วค่อยเดินมาสั่งทีหลังอะไรเงี้ยครับ ก็มีนะ เฮ้ยเทียนมันมีวันหมดด้วยว่ะทุกคน เทียนมันหมดว่ะทุกคน เห็นป่ะเห็นป่ะ เทียนมันใกล้จะหมดแล้วครับ สงสัยเราต้องสั่งซื้อเทียนมาเพิ่มเนี่ย โอ้โหเกมแบบสุดยอด เทียนมันละลายหมดได้ด้วย โอเคครับ ใจเย็นครับลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังวิ่งไปเสิร์ฟของให้นะ เดี๋ยวระหว่างนี้เราก็ ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปก่อนครับ นี่ใส่เข้าไปเลย แต่ว่าเรายังไม่ต้องเปิดนะ ก็เดี๋ยวไปเปิดตอนเย็นนะครับ โหข้าวเราก็ขายดีนะ เบียร์เราก็ขายดีครับ ดูดิตังแบบขึ้นมาอย่างเยอะเลยนะครับ เนี่ยเบียร์มันได้3เหรียญเงินเลยนะครับ เบียร์นี่อย่างแพงอ่ะ ขณะนี้ก็เวลาประมาณ6โมงแล้วนะครับ โอ้โหแบบอย่างเร็วมาก วันนี้แบบแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ขายของอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับ เวลาเราเล่นเนี่ย เล่นแบบเป็น ข้ามวันต่อวันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คลิปนึงแต่ละวันมันจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเรา ก็ทำงานไม่เหมือนกันใช่ไหม บางอย่างบาง บางทีเรามีงานให้ทำเยอะครับ บางทีเราก็แค่เปิดร้านขายของไปเรื่อยๆนะครับ นี่ให้มัน level up นะครับ แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวผมอยากได้ ไอ้นี่จังเลยอะ เหรียญทองอะผมไม่รู้ว่าจะถึงเหรียญทองไหมเนี่ยวันนี้ น่าจะถึงอยู่นะครับ เหรียญทอง แต่วันนี้มันไม่มีพวกไอ้นี่เลยว่ะ พวกเจอกับไอ้พวกแบบ มาหาเรื่องอะครับ ไม่ค่อยมีเลยนะ เดี๋ยวผมเปิดนี่เปิดจุดไฟในเตาก่อนครับ เปิดไฟก่อนครับ โอเค อากาศเริ่มเย็น ต้องเปิดไฟซะหน่อยครับ วันนี้ไม่มีพวกหัวร้อนมากินนะ ก็โชคดีไปหน่อยฮะ ซื้อเบียร์อีกแล้วครับพี่ โอ้โห กินเบียร์กันเก่งนะครับเนี่ย พวกนี้เนี่ยโหสุดยอดเลย เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ผมได้เหรียญทองมาแล้ว1อันนะครับ ถือว่ายังรวยอะ โหเบียร์เราจะหมดถังนึงแล้วอะขายวันเดียว แบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าเดี๋ยวเราจะต้อง ซื้อพวก hop อะไรพวกนี้นะครับ ที่มันเป็นแบบว่าของสำเร็จรูปมาก่อน เพื่อทำการขายนะครับ ไม่งั้นเนี่ยไม่น่าจะทันนะ โอเค สั่งเบียร์3แก้ว โอ้ 4-5 แก้วครับ เอาไปเลยครับ เบียร์เบียร์เบียร์ โอ้โห ขายเบียร์แบบรัวๆ สงสัยเราต้องซื้อ hop ซื้ออะไรมาก่อนนะ เดี๋ยวเราปิดร้านก่อนแล้วกัน ปิดร้านไปก่อนครับ เดี๋ยวเรา ไปหาซื้อ พวก hop มาเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะมาขายในวันพรุ่งนี้นะ ไหนดูซิว่าซื้อตอนนี้ทันหรือเปล่า ซื้ออุปกรณ์หมักเบียร์นะครับ เราจะต้อง เอ้ย เรามีถังเปล่าอยู่แล้ว ถังเปล่า อ๋อ มันเอามาใส่เบียร์ไง ใช่ป่ะ โอเค เราเอา hop นี้มาอันหนึ่งครับ มันใช้ hop แค่อันเดียวนะครับ ก็ซื้อมา1อัน hop กลิ่นหอม ก็ซื้อทั้งขมทั้งหอมไหม ทั้งขมทั้งหอม ขายแบบเดียวดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะงงนะ ใช่ไหม ผมว่า สั่งซื้อมาสัก2อันก็พอครับ อันนี้ไว้ทำเบียร์นะ ส่วนข้าวบาเล่ผมซื้อมาสัก ข้าวบาเล่ผมเอามาสัก4อัน 4อันนะครับ โอเค ก็จะเป็น2เหรียญเงินนะ ทีนี้ก็เหลือเวลา เหลืออยู่แค่รอนะครับ แค่รอให้ของมาส่ง อันนี้มันน่าจะโตแบบ 2-3 วันนะ มันไม่น่าจะโตภายในวันเดียวนะ ถ้างั้นผมจะใช้เวลาที่เหลือขุดแร่รอแล้วกันนะครับ เออว่ะหรือว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ผมว่า เราจะต้องปลูกแบบเยอะกว่านี้นะ มันต้องใช้เวลาในการโตนานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเราขุดแบบ แปลงปลูกพืชเยอะๆดีกว่านะครับ เพื่อให้มันแบบว่า โตทันใช้อ่ะ <laughs> ใช้แบบทีเดียวแบบปลูกทีเดียวใช้ได้ยันลูกบวช โหจะเที่ยงคืนแล้วด้วยครับอย่างเร็วเลยนะ ขุดมาเลยครับผม ปรับหน้าดินเพื่อทำการปลูกพืช โหวันนี้นี่แบบ แทบจะไม่ได้ทำอะไรนอกจากพรวนดินปลูกพืชนะครับ โหคลิปมันจะสั้นมากๆเลยนะคลิปวันนี้ พรวนดินปลูกพืชขายของนะครับทำอยู่แค่นี้เองนะ เดี๋ยวเราจะต้องสั่งซื้อ ของมาเพิ่มนะครับเพื่อพรุ่งนี้เช้าเนี่ย เราจะได้ของมาในการทำการปลูกพืชเลยนะครับ โอ้พรวนดินไถหน้าดินให้เรียบร้อย โอเคเราต้องเข้านอนแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะ ก่อนอื่นเราสั่งซื้อไว้ก่อนครับก็เอาเป็น เมล็ดข้าวสาลีด้วยแล้วกันนะครับข้าวสาลีสัก6เมล็ดนะครับ6อันนะครับแล้วก็ข้าวไรสัก6อัน ก็เมล็ดฮอปครับเมล็ดฮอปแล้วก็ทั้งขมทั้งหอมนะครับเอาเมล็ดฮอปมาสัก กี่อันเดียว10อันแล้วกันนะครับ ตามนี้ แล้วก็หุ้ยเก่าลัดก็น่าสนใจครับทำข้าวต้มเก่าลัดไหม เอาเก่าลัดมาด้วยก็ได้ครับอันนี้เป็นต้นไม้เลยนะครับไม่รู้ว่าจะได้เมล็ดหรือเปล่าเอามาสัก5ต้นแล้วกันนะครับ อ่ะ สั่งซื้อไปครับเดี๋ยวตอนเช้ามันก็มานะ โอเคไปนอนกันดีกว่านะครับวันนี้ได้เงินมาเยอะแต่ว่าก็ใช้ไปเยอะเหมือนกันนะ นอนดีกว่านะครับทุกคน ไปแล้ว แล้วก็เซฟด้วยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมจัดที่นอนของเราด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ทำการ จัดเก็บที่นอนเป็นที่เรียบร้อยนะครับใน part ที่4กันวันนี้นะครับก็เรียบร้อยนะครับเราได้ทำการปลูกต้นไม้นะครับมากมายแล้วก็สั่งของมานะครับเพื่อทำการสรรสร้างเมนูใหม่ๆนะครับวัตถุดิบใหม่ๆให้กับร้านเรานะครับผมนะเดี๋ยวเราจะจัดโต๊ะจัดอะไรให้มันเรียบร้อยอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเปลี่ยนทัศนียภาพนะครับตอนนี้มันโต๊ะมันไม่ค่อยมีเยอะนะครับแต่เราก็ยังเดินติดๆขัดๆอยู่นะครับเพราะว่ามันนั่งแออัดกันไปนิดนึงลูกค้าบริเวณตรงนี้นะครับเราก็มองไม่เห็นด้วยนะเราอาจจะต้องจัดให้เขามาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเพื่อที่เราจะได้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้นนะครับส่วนเทียนเดี๋ยวเราอาจจะต้องซื้อเพิ่มนะครับหรืออาจจะวางเป็นตะเกียงแทนนะครับเพื่อที่จะให้มันไม่หมดนะแต่สำหรับ part นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับอาจจะจบเร็วไปบ้างนะเพราะว่าเราตัดวันต่อวันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ part หน้าเราจะได้มาดูกันต่อนะครับว่า ร้านของเราจะถูกจัดให้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวติดตามชมใน part หน้าครับสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน บ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ